PEA จับมือทอท.เดินหน้าศึกษาแนวทางการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในท่าอากาศยานสุวรรณภูมินำร่องสร้างท่าอากาศยานของไทยให้เป็น Green Airport เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2557 นายนำชัยหล่อธนตระกูลผู้ว่าการ PEA และนายเมคินเพชรพลาย กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือทอท.ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการบริหารจัดการเพื่อการประหยัดพลังงานสำหรับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ณ อาคารสำนักงานท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยมีนายวิลาศงามแสงรุ่งสาโรจน์ผู้ช่วยผู้ว่าการวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้า PEA และนางวีรวรรณเนตรคเวสนะผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิร่วมเป็นสักขีพยาน การลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือครั้งนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการทำงานร่วมกันระหว่างสองหน่วยงาน ในการศึกษาหาแนวทาง หรือนำเทคโนโลยีประหยัดพลังงานที่เหมาะสม โดยเฉพาะหลอด LED มาใช้ ในการจัดทำโครงการประหยัดพลังงานไฟฟ้าและแสงสว่าง ภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดย PEA ได้มอบหมายให้บริษัท PEA Encom International จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือเข้าดำเนินการศึกษาออกแบบระบบไฟฟ้ารวมถึงจัดทำแผนการดำเนินการติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่างที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน โดยมีเป้าหมายให้ทอท.สามารถประหยัดการใช้พลังงานไฟฟ้าแสงสว่างในอาคารต่างๆของทอท.ได้ไม่ต่ำกว่า30%เมื่อเทียบกับค่าพลังงานไฟฟ้าด้านแสงสว่างในปัจจุบัน ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้ทาง PEA ยินดีดำเนินการให้โดยไม่คิดค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นหากโครงการนำร่องนี้ประสบความสำเร็จในด้านการประหยัดพลังงาน ทอท.มีแผนจะนำรูปแบบการดำเนินงานของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปเป็นต้นแบบสำหรับท่าอากาศยานแห่งอื่นๆในประเทศไทย ซึ่งจะช่วยสนับสนุนนโยบายการดำเนินงานของท่าอากาศยานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือ Green Airport รวมทั้งสนับสนุนนโยบายการประหยัดพลังงานของประเทศอีกด้วย ทั้งนี้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิปัจจุบันเป็นหนึ่งในท่าอากาศยานที่มีผู้โดยสารมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีหอควบคุมที่สูงเป็นอันดับ2ของโลก และมีอาคารผู้โดยสารเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกอีกด้วย